รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Club คลับของคนรักสุขภาพค่ะ Healthy Club วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาเปิดมิติใหม่ของการตรวจสุขภาพค่ะ หลายคนนะคะบอกว่าการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่มีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไป แต่ทราบหรือไม่คะณปัจจุบัน คนที่มีอายุต่ำกว่า 30 ปี หรือว่า 10 กว่าๆก็ควรที่จะต้องตรวจสุขภาพด้วยเช่นเดียวกัน และที่มากไปกว่านั้นค่ะวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพยากรณ์ดวงชะตาของตนเอง ด้วยหลักศาสตร์และศิลป์ที่บอกว่าแม่นยำมากๆ ด้วยการดูดวงพยากรณ์ของเราด้วยกราฟชีวิตของเรา จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Healthy Club วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของคนที่มีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไป แต่ณปัจจุบันค่ะ เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องของคนที่มีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ คนที่มีอายุต่ำกว่า 30 ปี หรือว่า 10 กว่าๆก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสุขภาพประจำปีด้วยเช่นเดียวกัน รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้เราอยู่กับอาจารย์หมอแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยค่ะ ความสำคัญการตรวจสุขภาพประจำปี มันมีความสำคัญอย่างไรทำไมเราจะต้องตรวจคะคุณหมอ
เทียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ทุกคนชอบดูดวงเนาะหรือไม่ก็หลายๆคนชอบดูดวงเนาะการดูดวงนี่ก็คือว่าบางคนก็แบบดูอดีตดูปัจจุบันแต่ส่วนใหญ่อยากรู้อนาคต
ค่ะ
แต่การดูดวงเนี่ยเรียกว่าเขาเรียกว่าหมอดูเขาจะมีเทคนิคของเขา
ค่ะ
จะเต้าจากอะไรก็ได้บางทีก็หมอดูคู่กับหมอเดาจริงไหม
<laughs> ค่ะ
สไตล์นั้นทุกคนอยากรู้อนาคต
อืม
การตรวจสุขภาพประจำปีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทุกคนก็อยากรู้อนาคตนั่นหมายถึงว่าเฮ้ยเขาจะป่วยหรือเปล่าจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าจะใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ
แต่เป็นการดูอนาคตที่มีหลักฐานชัดเจน
อืม
ถ้าทางการแพทย์เขาจะเรียกว่า
อืม
evidence based medicine ก็คือว่าดูจากสิ่งที่ร่างกายเป็นตรวจจากร่างกายนี่แหละ แล้วเราจะเห็นอนาคตของเราเป็นการดูดวงที่แน่นอนที่สุดนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะว่าไปในการตรวจสุขภาพประจำปี
อ่า เป็นการดูดวงที่เขาเรียกว่ามีหลักการมีเหตุผลแล้วก็มีผลลัพธ์รองรับหมดทุกอย่างหมดแล้วแล้วก็สามารถที่จะทำนายได้เลยว่าการตรวจสุขภาพประจำปีของคุณผลออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณเสี่ยงที่จะเป็นอะไรบ้างในอนาคตแบบนี้
ใช่ครับสามารถบอกได้ อาใช่จะบอกว่าคือจริงๆอะการตรวจสุขภาพประจำปีมันก็ บางทีเขาจะคิดว่าเฮ้ยไม่อยากตรวจเพราะไม่อยากเจอไม่อยากกังวลไม่อยากอะไรแต่ประเด็นก็คือว่าในทางการแพทย์เนี่ยเราจะมีหลักการอยู่4อย่างก็คือว่าสร้างเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูแต่จริงๆอะการตรวจสุขภาพประจำปีมันเป็นการสร้างเสริมป้องกันซึ่งในการลงทุนทางสุขภาพแล้วเนี่ยการสร้างเสริมป้องกันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลย
อ่า ค่ะ อืม ค่ะเรื่องของช่วงอายุกันบ้างหลายคนบอกว่าอายุแค่นี้เองยังไม่ทันจะ30เลยคงยังไม่จำเป็นต้องตรวจหรอกมั้งมันยังไงคะคุณหมออันนี้
<laughs> ข้อมูลจากกรมสุขภาพนะครับ คนไทยมีแค่ 2%เท่านั้นที่ตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็เด็กจำนวนจาก100คนเนี่ย30%คือ 30 จาก100ที่มีภาวะซีดจากการขาดธาตุเหล็กได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโรคหลายอย่างที่มันแอบแฝงอยู่นะครับจริงๆต้องเริ่มตรวจจริงๆบางคนเนี่ยเริ่มตรวจตั้งแต่รู้ว่ามีความเสี่ยงหรือว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับแต่ถ้าเกิดจะแนะนำจริงๆเนี่ยตั้งแต่วัยรุ่นเลยครับ13-19
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ปี
ควรที่จะตรวจ
จะแบ่งเป็น 4ช่วงใช่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะตรวจเขาเรียกว่าเป็นการตรวจคัดกรองเพราะบางโรคเนี่ยร่างกายของเรามันประหลาดนิดนึงมีความสีทนได้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าไม่ผิดปกติถึงขั้นมากๆแล้วเนี่ยจะไม่แสดงอาการให้เห็นแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ป่วยหรือไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้น
ค่ะ อ่า อืม
บางอวัยวะเนี่ยเช่นตับเนี่ยต้องเสียไป 80-90% ถึงแสดงอาการเพราะฉะนั้นตอนมันเสีย
ค่ะ
25 50 60 เราไม่รู้เลยนะถ้าเราไม่เช็คตรวจสุขภาพประจำปี
ค่ะ ทีนี้อย่างที่คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไปควรที่จะเริ่มตรวจสุขภาพร่างกายได้แล้วตรวจอะไรบ้างอะคะตั้งแต่อายุน้อยๆเลย
ครับ จริงทำความเข้าใจนิดนึงก่อนที่เราแบ่งช่วงอายุเพราะว่าลักษณะแต่ละช่วงอายุเนี่ยความเสี่ยงแต่ละอันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
พฤติกรรมสุขภาพโดยรวมก็ไม่เหมือนกันเพราะว่า
อืม
ต่างเจนเนาะต่างความสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยก็นำมาซึ่งความเสี่ยงในโรคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจะแบ่งคร่าวๆเป็น4ช่วงอายุครับก็คือ
ค่ะ
13-19 ปี 20-29 30-59 แล้วก็ตั้งแต่60 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ก็คือเด็กน้อยเลยอันนี้ก็ตรวจทั่วไปอย่างน้อยเนี่ยตรวจนับแยกเม็ดเลือด complete blood count
เอ อ 13 ถึง 19ตรวจอะไรบ้างประจำปีคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตรวจนับแยกเม็ดเลือดธรรมดานี่แหละครับอาจจะมีตรวจปัสสาวะตรวจอุจจาระหรืออาจจะเอ็กซเรย์ด้วยในกรณีที่มีความเสี่ยงอื่นๆนะคือจะตรวจน้อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่จะมาตรวจเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะมีโรคทางพันธุกรรมของครอบครัวอย่างเงี้ยครับหรือมีปัจจัยเสี่ยงเช่นอยู่ใกล้แหล่งโรงงานอุตสาหกรรมมีสิ่งแวดล้อมที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคอันนี้ต้องตรวจแน่ๆ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อายุน้อยก็ยังตรวจน้อยอยู่ข่ยับขึ้นมาอีกนิดค่ะคุณหมอคะ
ครับ ใช วัยทำงานอาจจะยังไม่ทำงานหนักนักบางทีก็ยังศึกษาเล่าเรียนอยู่นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเนื่องจากพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยในเรื่องของเขาเรียกว่า
ค่ะ
ไขมันหรือน้ำตาลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็การทำงานของไตเพราะบางทียกตัวอย่างเช่นเรื่องไตเนี่ยมันก็น่าแปลกเพราะว่าบางทีเป็นเรื่องที่เกิดเพราะพฤติกรรมสุขภาพบางส่วนเนี่ยเกิดเพราะพันธุกรรมบางส่วนก็ยังไม่ทราบสาเหตุคือถ้าเกิดว่าเราไม่หาประจำปีไว้เนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้เลยเป็นอีกทีคือเป็นหนักเลยเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นอีกทีมีอาการแล้วเพราะว่าในปีๆที่ผ่านมาเราไม่ได้มีการตรวจสุขภาพเลย
ใช่ ถูกต้องแล้วก็มาวัยผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
30 ถึง 59 ปีช่วงนี้วัยนี้จะกว้างนิดนึงเพราะว่าเป็นวัยที่ใช้ชีวิตละต่างคนต่างมีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายคราวนี้ก็จะเจอกับความเสี่ยงที่หลากหลายด้วยเช่นกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ตรวจแบบจัดเต็มเลย
อืม ค่ะ
นะทั้งผลเลือดพื้นฐานนะครับเบาหวานหรือว่าในส่วนของ fasting blood sugar คือตรวจน้ำตาลในเลือดนะครับแล้วก็ตรวจไขมันตรวจ uric acid ตรวจอื่นๆเช่นบางคนเนี่ยเสี่ยงต่อมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็ต้องตรวจ
อืม ค่ะ
PSA
อืม
หรือไทรอยด์ซึ่งเราไม่ได้ตรวจในทุกคนเป็นประจำทุกปีนะครับ
ค่ะ อ่า
นอกจากว่าพฤติกรรมเสี่ยงหรือมีอาการบางอย่างที่วิตกกังวลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอันนี้เป็นวัยผู้ใหญ่ที่ต้องบอกเลยว่าเหมือนตรวจแบบ full option มากเลยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงอายุที่กว้างด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตมาแล้วสักพักหนึ่ง
ใช่ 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 ใช่
มีหลายอย่างที่จะต้องตรวจต้องเช็คกัน และสุดท้าย 60 ปีขึ้นไป
อ่ะยิ่งกว่านั้นพอเป็นวัยสูงอายุเนี่ยเราก็รู้ว่าอ่ะคือมันเป็น common sense เนาะอายุมากเนี่ยก็เสี่ยงต่อโรคอีกหลากหลายเฉพาะบางอย่างเช่นโรคมะเร็งเป็นต้น
ค่ะ อืม
พูดอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งตกใจคิดว่าเฮ้ยหมอให้หาโรคมะเร็งจริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปหาสิ่งที่เป็นมะเร็งโดยเฉพาะนะครับแต่หารอยโรคที่เกิดเนื่องจากมะเร็งเนี่ยผลิตหรือทำให้อวัยวะเนี่ยทำงานผิดปกติ
ค่ะ อืม
โดยการตรวจพื้นฐานนี่แหละครับเพราะว่าคิดดูถ้าเกิดคนไทยทุกคนต้องตรวจมะเร็งทุกคนเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหค่าใช้จ่ายสูงน่าดู
งบประมาณในแต่ละปีในการที่ต้องใช้ตรวจ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่า มีทุนทรัพย์ตรวจอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราจะทำเพื่อทุกคนหรือว่าให้ทุกคนเข้าถึงได้เนี่ยมันก็เขาเรียกว่ามีการตรวจคัดกรองที่สามารถบอกได้เบื้องต้นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับอาจจะช่วงประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
60-70%หรือบางทีสูงถึง 80-90%ที่จะรู้ว่าอ๋อมันมีความผิดปกติในระยะเริ่มแรก
ค่ะ
บอกเราว่าอยู่ควรลงทุนแล้วนะควรลงทุนให้มากกว่านี้ในการที่จะสืบสวนสอบสวนโรคหรือว่าหาโรคอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม กับในเรื่องของสุขภาพนั่นเองทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับมาอาจารย์หมอคะก็คือในช่วงที่เป็นวัยรุ่นอย่างที่เราบอกไปว่ามันควรจะต้องเริ่มตรวจก็คือช่วงที่2เนี่ย19
ใช่ อ่า
ปีถึง 29
อ่าใช่
ถูกต้องไหมคะปกติแล้วคนส่วนใหญ่ที่ตรวจสุขภาพประจำปีในช่วงนี้เขามักจะพบความผิดปกติอะไรไหมคะ
ส่วนใหญ่นะถ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเริ่มมีแล้วที่หมอเห็นบ่อยๆคือเรื่องซีด
เรื่องซีด
ใช่เรื่องซีดคือจะบอกว่าภาวะซีดเนี่ยเป็นโรคที่เวลาซีดเยอะแล้วเนี่ยคนจะไม่ค่อยรู้ตัวเพราะว่าค่อยๆซีดเวลาโรคอะไรที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะคนเราจะปรับตัวได้แล้วคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหา
เออ ค่ะ อ่าอยู่กับมันได้ไม่เป็นไรร่างกายเราเก่ง
อ่า ใช่แต่จริงๆคือปัญหาแต่จะรู้อีกทีก็คือหมอตรวจพบและรักษาแล้วจะรู้ว่าชีวิตหลังรักษาแล้วเฮ้ยทำไมมันต่าง
เออ
รู้งี้ตรวจมาตั้งนานแล้ว
ดีขึ้นเลย
เพราะฉะนั้นน่ะแทนที่จะรู้งี้มารู้ตอนนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆจากพฤติกรรมสุขภาพเราตรวจพบว่าคนอายุน้อยเนี่ยก็มีไขมันในเลือดเนี่ยสูงได้แล้วก็เริ่มมีความดันโลหิตสูงด้วยประเด็นสำคัญคือ
รู้ตอนนี้ ค่ะ ความดันโลหิตสูง
เวลาตรวจว่ามันผิดปกติแล้วเนี่ยอาจจะไม่เป็นไรช่วงนี้
ค่ะ
พอร่างกายแข็งแรงหนุ่มสาวไงอ่า
อ่ายังไม่ถึง 30เลย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้นานไป5ปี10ปีนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่ออวัยวะหรือว่าหลอดเลือดในระยะยาวคราวนี้เมื่อเกิดอาการแล้วเนี่ยถอยไม่ทันละ
ค่ะ
ต้องเป็นโรคอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้บอกว่าเป็นโรคไม่ดีนะถ้ามันต้องเป็นมันคือต้องเป็นแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าป้องกันไม่ให้เป็นได้เนี่ยใช้ชีวิตดีกว่าแน่นอน
ค่ะ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้น 19ถึง29
ครับ
ปีก็มีโรคที่จำเป็นที่จะต้องตรวจในประมาณนี้
ใช่
ทีนี้30ถึง
30ถึง 59โอ้ยบอกเหมือนแบบตอบกำปั้นทุบดินนะครอบโลกมากจริงๆเนี่ยเป็นวัยผู้ใหญ่อะครับพูดง่ายๆก็คือว่าทุกคนรู้ความเสี่ยงอยู่แล้ว
ช่วงยาวเลย 59เลย <laughs> ค่ะ อืม
อาจจะเพิ่มในแง่ของที่ว่าตรวจไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
ABC หรืออะไรพวกนี้เพราะว่าบางทีพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยทำให้เสี่ยงต่อโรคติดเชื้อบางชนิดที่มันเป็นในระยะยาวหรือว่าเป็นเรื้อรังได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่คนจะไม่ค่อยให้ความสำคัญคือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ค่ะ อ่า
คือคิดว่าเอ็กซเรย์ปอดและหัวใจเนี่ยดูครอบคลุมจริงๆ การตรวจแต่ละอย่างมันมีข้อจำกัดของมัน การที่ใช้การตรวจหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเข้ามาผสมกันเนี่ย มันยิ่งทำให้อีวงกลมหลาย ๆ อันเนี่ยที่มันเข้ามาทับซ้อนกันเนี่ย เฮ้ยให้มันตรงกันมากขึ้น อันนี้ก็จะได้เขาเรียกว่าสุขภาพได้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเต็มที่ก็คือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่จะละเลย
อืม
หรือไม่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ค่ะ
บางทีเนี่ยมันตรวจเขาเรียกว่ารายละเอียดของการเต้นหรือคลื่นของหัวใจ มันจะมีความผิดปกติบางอย่างซ่อนอยู่ หรือ
อืม
มันสามารถบ่งได้ว่าเราต้องไปหาเพิ่มเติมนะ ว่ามันจะผิดเพิ่มเติมอย่างนี้ไหม
ค่ะ
อันนี้เลยเรียกว่าเป็นการตรวจคัดกรอง
เออ คัดกรองในเบื้องต้น
เราไม่ ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ใช้การตรวจที่มีมูลค่าสูง
ค่ะ
ในเบื้องต้น
ทีนี้ถ้าเกิดเราตรวจสุขภาพประจำปีรู้เบื้องต้นแล้วเราอยากจะไปหาคุณหมอเพื่อศึกษาต่อหรือว่า
โอเค
รักษาต่อยังไงต่อคะ
อันนี้บอกเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับคนที่ส่วนใหญ่เวลาอายุเยอะๆเนาะสิ่งที่จะกลัวกันคือกลัวมะเร็ง
ค่ะ อ่า
ประเด็นคือถ้าเกิดว่าเราไปตรวจเหมือนค่าที่เฉพาะเขาเรียกว่าเป็น tumor marker หรือ biological marker คือตรวจเลือดเพื่อให้รู้ว่ามะเร็งเป็นอะไรยังไง คือมันอาจจะเป็นการตรวจสารอะไรบางอย่างที่ผลิตจากเซลล์มะเร็ง หรือว่าผลิตจากเซลล์ที่มี การทำงานที่ผิดปกติประเด็นสำคัญคือว่าโดยทั่วไปบางทีภาวะปกติมันก็มีสารเหล่านี้ผลิตออกมาแต่ปริมาณน้อย
ค่ะ อ่า
ถ้าไม่มีข้อบ่งชี้ไม่ได้มีความสงสัย
ค่ะ
แต่กว้านตรวจแล้วไปเจอว่ามันสูงขึ้นมาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เป็นไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็เป็นการที่มันตรวจได้
ค่ะ
คือเขาเรียกว่ามันจะมี false positive อยู่แล้วในแต่ละ test เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำ
อืม
ถึงจะมีตังอ่ะก็ควรจะใช้ข้อบ่งชี้นิดนึง เพราะบางทีอาจจะไปเจออะไรที่บางทีก็สุดท้ายแล้วมันไม่เป็นไรหรอกอย่างที่คุณบีมถามว่าถ้าเกิดเรารู้แล้วเราจะไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ในเขาเรียกว่าหน้าที่ของแพทย์ที่ทำตรวจ check up เนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าดูคัดกรอง overall คือดูภาพรวมนะครับเราจะเห็นแล้วว่าถ้าเกิดมีความผิดปกติเฉพาะด้านเราจะรู้ว่าเฮ้ยด้านนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโรคหรือว่าเป็นกลุ่มโรคที่ต้องปรึกษาคุณหมอด้านไหน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราก็จะแนะนำนะครับ อาจจะแนะนำในการที่ไปตรวจเพิ่มเติม
ค่ะ
คราวนี้ไปตรวจเพิ่มเติมเนี่ยผมจะบอกว่าเราก็ไม่ได้กักคนไข้ เพราะว่าคนไข้ที่มาตรวจกับเราเนี่ยเขาก็อาจจะมาตรวจสุขภาพเฉยๆ
ค่ะ
แต่จริงเขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่นั่นที่นี่ ซึ่งเวลาเราคิดเนี่ยเราต้องคิดเอาคนไข้เป็นศูนย์กลาง คือเราต้องรู้ว่าเฮ้ยเขามาเขาต้องการอะไร
อืม ค่ะ
เวลาเขาจะรักษาต่อเนี่ยเขาต้องการอะไร และที่สำคัญเนี่ยการรักษาที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเขาจะต้อง available หมายถึงว่าจะต้องเข้าถึงการรักษานั้นได้โดยง่าย
อืม ค่ะ
หรือมีความสามารถในการเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ส่วนใหญ่นะผมจะแนะนำให้เขาไปตรวจในที่ที่เขามั่นใจหรือที่เขาเดินทางไปสะดวก
ค่ะ
เพราะว่าปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เราสูญเสียคนไข้หมายถึงว่าคนไข้ไม่มาติดตามเพราะว่าบ้านอยู่ไกล
อ๋อ ค่ะ
เดินทางลำบากหรือที่ที่นั้นเนี่ยคนมันเยอะหรืออาจจะไม่มั่นใจหรืออะไรไงก็ได้เพราะฉะนั้นประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่ผมเองก็จะคุยกับคนไข้เสมออาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ว่าในส่วนที่จะไปตรวจกับคุณหมอเชี่ยวชาญด้านใดเนี้ยเราจะทราบอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนไข้ที่มาตรวจสุขภาพประจำปีหลายๆท่านเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้วหรือไม่ก็มีข้อมีอาการมีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะถามเราเราต้องสามารถเชื่อมโยงผลการตรวจ
อืม
กับโรคพื้นฐานและสิ่งที่เขากังวล
ค่ะ อา
ออกมาเป็นคำแนะนำ
<chuckles>
คล้ายๆ generative AI เลยมะคือเราต้องทำหลายอย่างคือเราไม่ใช่ดูแค่แบบเฮ้ยผลมาแล้วเราพูดเป็นตรงไม่ใช่เราต้อง
โอ้โฮคือ รวมทุกอย่างค่ะ อืมๆ
integrate องค์ความรู้ที่มันหลากหลายและที่สำคัญเนี่ยเราต้องใช้ใจมองผู้ป่วยด้วยหรือใจมองคนไข้ด้วยเพราะว่าเราจะมองเราจะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เขากังวลหรือสิ่งที่เขาอยากทราบจริงๆมันคืออะไร
ค่ะ อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยการคุย5นาที10นาทีหรือ15นาทีมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะคุยได้ครอบคลุมนะครับบางทีอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์แล้วเราก็ต้องใส่ใจกับสิ่งที่คนไข้อยากจะบอกเราต้องมีทักษะในการฟังอย่างมากเลยครับ
ค่ะ อ๋อ ฟังถึงตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะรู้เลยว่าการตรวจสุขภาพประจำปีมันเหมือนเป็นด่านแรกทีนี้การเตรียมตัวของคนที่จะมาตรวจสุขภาพประจำปี
ใช่ อืม
ควรเตรียมตัวอย่างไรให้ได้ผลเที่ยงตรงที่สุด
จริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยเราจะเห็นกันเลยเนาะทำตัวดีสักอาทิตย์หนึ่งหรือวันสองวันอะไรเงี้ยจะบอกว่า
<chuckles> อันเนี้ยค่ะทุกคนเป็นหมดเลย
ผลเลือดอะมันดูออก
คืออาทิตย์หนึ่งอุ๊ยวันเนี้ย
ส่วนใหญ่
อาทิตย์นี้งดของหวานเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะไปตรวจสุขภาพอาทิตย์นี้ไปออกกำลังกายหน่อยละกันสัปดาห์หน้าจะตรวจสุขภาพมันช่วยได้ไหมคะ
<laughs> ใช่ อ่า อ่า ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยช่วยในระยะสั้นนะครับเพราะว่าการตรวจบางอย่างเช่นไขมันเนี่ย
อืม
กินดีอาทิตย์2อาทิตย์ไม่ช่วยหรอกมันเป็นค่าเฉลี่ยในช่วงแบบ1-3เดือนก่อนหน้านี้ยิ่งถ้าเกิดว่าน้ำตาลเนี่ยมันมีค่าที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน
อา ค่ะ
A1C ซึ่งมันเป็นค่าเฉลี่ยของน้ำตาลเนี่ยภายในประมาณ3เดือนก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องโกหกหมอ
ค่ะ
บอกความจริง
หมอรู้หมดเลย
ทำไลฟ์สไตล์ใช่พอรู้ผลเลือดมาเป็นอย่างนี้คือผลเลือดไม่โกหก
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเกิดบวกกับการที่ซักประวัติหรือว่าการตรวจร่างกายเบื้องต้นอีกหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะทำให้เราอะคาดการณ์ได้ถูกต้องแบบเกิน 90%เลยทีเดียวอันเนี้ยก็เลยเปรียบเทียบว่าเฮ้ยทำไมการตรวจสุขภาพเนี่ยเปรียบเทียบกับการดูดวงหรือเป็นหมอดูเพราะมันอย่างนี้จริงๆใช่
อืม อืม เพราะว่าตัวเลขมันไม่โกหก คุณหมอบอกเลยว่าทุกอย่างค่าเลือดออกมามันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ เออบางทีนะถามแบบไขมันสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ได้กินอะไรเลยแต่พอเราถามอ่ะยกตัวอย่างเป็นประเภทอาหารพูดเรื่อยๆเอ้าลืมของว่างของเบรกเป็นเบเกอรี่มั่งอาหารไขมันสูงคือมันจะออกมาเลยคือถ้าเกิดเขาเปิดใจกับเราแล้วก็เล่าให้เราฟังเนี่ย
อา ค่ะ อืม
ทุกอย่างมันจะเป็นเหตุเป็นผลต่อกันหมด
อืมเพราะฉะนั้นนะคะงดแค่1สัปดาห์2สัปดาห์ไม่เป็นผลอย่างน้อยๆเนี่ยต้องประมาณ3เดือน
ใช่
3เดือนขึ้นไปคือเป็นการดูแลสุขภาพเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะตรวจร่างกายแต่จริงๆก็ควรปฏิบัติแบบนั้นน่ะต่อไปเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ระยะกลางถึงระยะยาว ถูกต้อง ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่โอเคผมมาเข้าใจคนไข้นะแม้แต่หมอเองก็เป็นแบบนั้นเพราะว่าเราเองก็อยากจะมีความสุขซึ่งความสุขบางอย่างไม่ได้ดีกับสุขภาพก็จะแนะนำผู้ป่วยเสมอครับว่าจริงๆอ่ะอยากกินอาหารอร่อยหรืออาหารที่แบบ
ค่ะ อืม
ถูกปากหรือแบบกินให้สะใจกินได้นะแต่ต้อง
ค่ะ
ในระยะเวลาที่เหมาะสมและปริมาณที่เหมาะสมคือจะใช้คำว่าบางทีแบบเวลาอายุเยอะขึ้นหน่อยครับว่าชอบกินได้นะแต่ชิมก็พอ
อา อา
อย่ากินจนสะใจอย่ากินจนเอาให้ฟินขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องงดไปเลย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือการเติมเต็มความสุขของหลายๆคนเชื่อว่ามันยังมีในเรื่องของการกินการใช้ชีวิต <chuckles> ค่ะ
ใช่ ถูกต้อง มันคือการใช้ชีวิตไงมันคือการใช้ชีวิตไงเออ
ทีนี้พอผลตรวจสุขภาพออกมาแล้วเราได้พบกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วมีคำถามอะไรที่เวลาที่คุณหมอกับคนไข้คุยกันควรจะถามออกมาเลยตอนที่ปรึกษากันนี่แหละ
อ่าถ้าเกิดตรวจของไข้แนะนำให้ จดคำถามมาจากบ้าน
ค่ะอยากรู้อะไร
เพราะเวลาเจอหมอใช่คือคนไข้บางคนเนี่ยเขามาพร้อมความรู้สึกอยากจะคุย
ค่ะ
บางคนมาเพราะความรู้สึกว่าเกรงบางคนมาเจอหน้าหมอที่กลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือสำหรับหมออันนี้
อ่า
ไม่เฉพาะแต่คนไข้นะหมอเองก็ต้องเตรียมตัวว่าทำหน้ายังไงให้รับแขก
ค่ะ อืม
ทำหน้ายังไงหรือการมีปฏิสัมพันธ์ยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคนที่เหมือนเป็นเพื่อนกันก็ได้อันนี้แล้วแต่คนนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีมาดเลยแต่สำหรับผมเนี่ยทำไงก็ได้ให้เขาอยากคุยกับเราหรือว่าอยากเปิดเผยความจริงกับเราซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับคนไข้มากที่สุดแล้วคนไข้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดเคยคุยกันด้วยกันครั้งนึงจะบอกให้เตรียมคำถามมาจากบ้านบางทีเฮ้ยความดันต้องวัดมาเช้าเย็นถือมาเลยหรือไม่ก็อะไรที่สงสัยเนี่ยจะบอกเขาว่าเขามีสิทธิ์ที่จะถามแพทย์ได้ทุกเรื่อง
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ เออ
คือคนไข้หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยเกรงใจกลัวหมอว่าเนี่ยผมจะบอกตลอดเลยอยากถามอะไรถาม
อืม ค่ะ
ยกเว้นว่าการถามเนี่ยมันชักจะเกินเวลาเกินขอบเขตเกินเหตุอะไรเราก็จะบอกดีๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรารู้ใจคนไข้เราจะรู้ว่าเราจะตอบคำถามนั้นยังไง
เออ
เราก็บางคำถามไม่จำเป็นต้องจบในครั้งเดียวมันอาจจะต้องมีการต่อเนื่องหรืออาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์ท่านอื่นเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่จะให้กับคนไข้เสมอแล้วก็เราจะเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
encourage ก็คือจะพยายามส่งเสริมให้คนไข้เนี่ยเขาถาม
ค่ะ
เพราะผมเองเนี่ยรู้เลยว่าบางคนเนี่ยปีนึงเขามาครั้งนึงหรือไม่แม้แต่6เดือนมาครั้งนึงเนี่ยเขาต้อง
ค่ะ
ใช้ลงทุนมากมายบางทีหยุดงานมีญาติมาด้วยต้องงดน้ำงดอาหารเสียเงินมาตรวจคือเขาลงทุนมากเลย
อืม ค่ะ อืม บางคนเหมารถมา
ใช่ที่จะมาเจอเรา
บางคนต้องให้แบบว่าใครพามา
ผมคิดว่าอยากให้การเจอมันพิเศษอยากให้การเจอมันคุ้มค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์ถามทุกเรื่องที่เขาอยากรู้แต่ว่าหมอจะตรวจยังไงนี่ก็อีกเรื่องนึงคือบางเรื่องเราก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างแต่เราบอกได้ว่าสิ่งนี้ไปถามที่นี่นะสิ่งนี้เปิดได้จากตรงนี้นะเพราะว่าบางทีในการคุยสั้นๆ
ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ
5-15 นาทีไม่เกินนั้นเนี่ยเขาจำได้ไม่หมดหรอก
ค่ะ
เขาจะจำแค่ key message หรือประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นที่เราต้องตอกย้ำเราต้องบอกเขาเพิ่มเติมว่าข้อมูลไอ้อย่างอื่นเนี่ยจะไปหาได้จากไหน
อืม อืม
จะต้องไปพึ่งพาที่ไหนหรืออะไรที่เป็น แหล่งบริการทางการแพทย์ใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะสุดท้ายค่ะคุณหมอคะอยากให้เน้นย้ำในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีที่มันมีความจำเป็นต่อคนในทุกช่วงวัยไม่ใช่แค่คนที่มีอายุมากกว่า30ปีขึ้นไปค่ะ
อ่าฮะ ผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับจริงๆเรื่องของการที่เราจะตรวจเพื่อรู้เพื่อทราบเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปคิดว่ารู้แล้วจะต้องเป็นโรครู้แล้วจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องคิดว่าสิ่งนี้เป็นการที่เราจะลงทุนกับตัวเองเป็นการที่เราจะลงทุนกับปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นทั้งใกล้แล้วก็ไกลนะครับเพราะว่าการที่เราตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยรู้ความเสี่ยงรู้ได้ว่าที่เราปฏิบัติมาตลอดเนี่ยผลมันเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
outcome มันเป็นยังไงตรวจสุขภาพประจำปีวันนี้เพื่อวางแผนใช้ชีวิตเต็มที่ทุกวัน
การลงทุนกับตัวเองถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุดนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์หมอมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
เรายังมีเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะติดตามได้ใน Happy Health ค่ะ